ดาราศาสตร์ รายการที่จะนำดาราทั่วฟ้าวงการบันเทิงไทยที่คุณผู้ชมชื่นชอบ มาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ ของความเป็นไทย
โอ้โห ปุ๋ยนี่มินพร้อมมากแล้ว พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องสมุนไพรอ่ะ นี่นี่กินสดๆได้เลยเหรอ มันก็เหม็นเขียวอ่ะ <laughs> ตอนเด็กๆ เนี่ยแม่บอกว่าเขาเอาดอกอัญชันเนี่ย มาวาดคิ้วช่วยให้คิ้วโด่งใช่ไหมเป็นไงไง
ได้อยู่นะ
work ป่ะ เพราะว่าคิ้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นมงกุฎแห่งใบหน้า โอ้โห หน้าตาสมุนไพรแต่ละอย่างนี่คล้ายๆกันหมดเลย ถ้าไม่จดนี่มินลืมแน่
ร่วมเรียนรู้สัมผัสและติดตามไปพร้อม ๆ กับเราในรายการดาราศาสตร์
หอมมากเลยอะค่ะ อืม คือกลิ่นนี่แบบเหมือนเป็นเครื่องต้มยำ
คอยติดตามทุกวันเสาร์ 11 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวี